สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด กลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนาย ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิปลงในกลุ่ม โดยได้มีการโพสต์คลิปที่ว่า
ดังกับนายไม่ดังเนี่ยมีความต่างกันไหมเวลาว่า
มันมันมีความต่างกันในเรื่องของภาพ แต่ทนายดังบางคนว่าความก็ไม่ได้ว่าจะต้องเก่งกว่าคนที่ไม่มีไม่ได้มีมีภาพเองความเป็นนักอ่าทนายดังนะ ก็อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ ว่าอาจารย์ผมที่ว่าความอยู่หรือรุ่นพี่ผมที่ว่าความอยู่นี่ฝีมือดีมากนะครับ ผมไม่เชื่อครับ ก็ผมบอกแล้วว่าความเก่งหรือไม่เก่งมันวัดกันที่พยานหลักฐาน วันนี้ผมมีคลิปวิดีโออันหนึ่งว่านายกอแทงคนตายอยู่ในมือผมเนี่ย ผมเอาทนายส่วนกลางมาสักยี่สิบคนผมก็ไม่สน ผมเปิดคลิปให้ศาลดูอย่างเดียว ศาลท่านฟังพยานหลักฐานนะครับ ท่านไม่ได้ดูหน้าทนายว่าหล่อไม่หล่อนะครับ ศาลท่านฟังพยานหลักฐานนะครับ ท่านไม่ได้รู้ไม่ได้ดูว่าทนายคนนี้เป็นทนายเซเลบหรือไม่เซเลบนะครับ
คราวนี้จากการสันนิษฐานแล้วก็จากหลายๆอย่างจากการบอกเล่าของใครคนหนึ่งจากเรื่องเล่าที่เราปฏิปต่อ ซึ่งเราพยายามจะให้ เราพยายามจะให้เขาอะมันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ในเรื่องเล่าของชายคนนี้ซึ่งหานายแม่ไม่ได้ ไม่มีใครยอมรับว่าคนนั้นคือนายแม่ แล้วเราจะทำยังไงเราก็ได้แค่เป็นเรื่องเล่าแต่เรื่องเล่าเรื่องนี้มีใครบางคนหลายคนเขาบอกว่ามีคลิปดิ้นได้ เรื่องเล่าเรื่องนี้คลิปดิ้นได้มีไหม มีค่ะจำเป็นต้องเปิดไหมไม่จำเป็นค่ะเพราะไม่มีใครเป็นนายแม่นี่คะทำไมต้องเปิดด้วยคะจริงไหมเมื่อไหร่มีนายแม่คลิปเนี้ยจะถูกเปิดทันทีแต่ในเมื่อไม่มีนายแม่แต่คลิปเนี้ยก็โดนเปิดแล้วแต่ไม่ได้เปิดสู่สาธารณชนเปิดให้ผู้เกี่ยวข้องผู้ที่มีอำนาจอะไรบางอย่างที่เขาได้รับรู้จากเหตุการณ์ของเรื่องเล่าเรื่องนี้
และป้าบัวหลันยังได้มีการโพสต์ข้อความว่า ต้องขออนุญาตอ้างอิงคำพูดของท่านเองอีกครั้ง ท่านทนายทราบดีว่าศาลตัดสินตามพยานหลักฐานไม่ได้ตัดสินจากความหล่อเหลาหรือความดัง ความเก่งกาจของทนายในฐานะที่ทนาย เชื่อเรื่องนิทานไอ้ซอ และสนับสนุนการวิเคราะห์ ของพวกวงแหวนรอบนอก ทำไมท่านทนาย ถึงไม่แนะนำ วิธีช่วยชัยพลที่ถูกต้องให้ลาเต้ ทำไมไม่เคยแนะนำให้นำคลิปดิ้นได้ที่วงแหวนรอบนอก ทุกคนยืนยันว่า มีจริงๆ เข้ากระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้อง ไม่ใช่แค่นั่งพูด ว่ามี มีคนเกี่ยวข้องเห็นด้วย คนเกี่ยวข้อง เอาชะตาชีวิตเป็นเดิมพัน อย่างชัยพล ยังไม่เคยได้เห็นคลิปที่ว่าเลย คลิปนั้นอ้างกันว่าเห็นหน้าห้าคน ที่กระทำต่อศพ เป็นหลักฐานชั้นดี ว่าไม่ใช่ชัยพล และสมพร ที่ตกเป็นจำเลย ทำไมต้องรอให้นายแม่เปิดตัว หรือต้องให้ชัยพล สมพรติดคุกก่อน หรือโดนโทษประหารก่อน ค่อยงัดออกมาใช้ให้เป็นบุญคุณกัน คนคนนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเล่าของไอ้ซอ ที่ลาเต้นำทีมวงแหวนรอบนอก ได้เอามาเล่านำคลิปที่สนทนาติดต่อ กับคนที่อ้างว่าเป็นไอ้ซอ มาเปิดกันเป็นตอนๆได้ยอดวิวถล่มทลาย สุดท้ายไอ้ซอยืนยันว่า มีคลิปเห็นหน้าเห็นหน้าคนห้าคน ที่พาศพเด็กขึ้นเขา ไปอำพราง ตามรอยต่อของคืนวันที่สิบเอ็ด เช้ามืดวันที่สิบสองบัดนี้ ลาเต้ได้อ้างว่าคลิปมีจริง และมีคนที่เกี่ยวข้องได้เห็นแล้ว นี่คือบทสนทนาหลังจากที่มุฮี อ้างว่านำคลิปสำคัญไปให้ชัยพล ดูแล้วคลิปดิ้นได้ ลองดูว่า คนที่เอาชีวิตแขวนไว้กับหลักฐานเด็ดชิ้นนี้ ที่วงแหวนรอบนอกยืนยันว่ามีจริง เขาเคยได้เห็นคลิปหรือยัง แล้วป้าบุหลันยังได้เอาแชทสนทนาไลน์ ของสมพร ที่ได้มีการแชทกับโซเชียลท่านหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าได้แชทกับใครนะคะ โดยโซเชียลท่านนี้ได้มีการแชท ที่ว่า ไร้สาระพวกนี้สร้างแต่เรื่องราว สมพรได้ตอบว่าเพราะมันมืดมาก และปู่มุฮีก็ตอบว่ามีคลิปที่เห็นภาพ ตอนเคลื่อนย้ายน้อง แต่ยังไม่ให้ดู โซเชียลก็ได้แชทว่าตลก ใครเขาจะถ่ายเก็บไว้ สมพรตอบว่า ผมแค่ให้ช่วยดูว่า ช่วยผมได้ไหม คิดว่าสมพรคนที่พิมพ์นี้ คำว่าผม เราพอจะรู้กันว่า เป็นใครกันนะคะ คงจะเป็นชัยพล และชัยพลตอบโซเชียลท่านนี้ว่า ผมแค่ดูว่าจะช่วยผมได้ไหม โซเชียลท่านนี้ก็ได้มีการพิมพ์ต่อว่า พวกนี้ถ้ามีจริงเอามาลง YouTube เรียกยอดไลค์แล้ว ชัยพลตอบว่าจนกว่าคนที่อยู่ในคลิป จะปรากฏตัว แค่ฟังกลุ่มของเขาพูดกันครับ โซเชียลท่านนี้ได้ตอบว่าครับ ชัยพลยังได้มีการตอบอีกว่า ถ้ามีจริงๆเขาคงรวบรวมมาให้แล้วนะครับ หลังจากโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า หลักฐานเด็ดมีจริงทำไมจำเลยหัวร้อน ที่ทนายตั้มถอนตัว ทนายอนันต์ชัยปฏิเสธ แค่นิทานเล่าต่อๆกันมา คิดว่าถ้ามีคลิปหรือหลักฐาน ต้องงัดออกมาบ้างแหละ คลิปเด็ดอีกละ เอากล่องดำให้เคลียร์ก่อนดีไหมคะ ตอนแรกก็เชื่อว่าข่าวร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าแค่ห้าสิบห้าสิบ จากคำพูด เอ๊ะ หรือหวังผลเรื่องทนายคนที่สาม เพราะเนยังนิ่งต่อข้อเสนอ เลยบอกว่านิทานไอ้สออูอี มีจริงนะ อย่าเล่นไป เฮ้อ กรรมคือการกระทำ ที่ไม่ได้กระทำก็กรรมเหมือนกัน นั่นล่ะทนาย จากที่เริ่ม จะไม่ชอบนิดหน่อย ตอนนี้เกลียดมากล่ะ ท่านมีความสนิทสนมกับมาดามเป็นอย่างดี ทำไมท่านไม่เอาคลิปที่ว่า มาเปิดช่วยชัยพลล่ะคะ ทั้งท่านทั้งมาดาม รวมทั้งพวกรอบนอก ต่างก็พูดว่ารักชัยพล เพียงแค่เรื่องง่ายๆลากคอไอ้ซอออกมา หรือนำคลิปออกมาแค่นั้นเอง ง่ายมากเลยปอลอ ถ้าหมาดำจะต่อรอง ให้หมาแม่ นำนายแม่ออกมาก่อน มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เพราะในโลกนี้ ไม่มีใครรู้เรื่อง คลิปไอ้ซอนอกจากวงแหวนรอบนอก พวกหมาดำและวงแหวนกุเรื่องเอง สร้างเรื่องขึ้นมาเองดังนั้นถ้ากล้ารับผิดชอบการกระทำของตัวเองด้วย ไม่ใช่มาต่อรองหรือเฉยไฉ แบบนี้สังคมของฉันเขาเรียกว่า ลวงโลกค่ะ เผลอๆจำเลยอาจจะรู้เรื่อง ว่าตัวไหนเรื่องจริง และอันไหนคือนิทาน ไอ้ประเภทที่ว่าปากว่าตาขยิบนี่คบไม่ได้จริงๆ โบราณได้กล่าวไว้